เนี่ยเนี่ยเนี่ยปืนนี่มันปืนยิงเลือดป่ะ ปืนที่พี่ถืออะ
ไหนไหนไหนปืนฮิวยิงพวกนี้ เฮ้ย
มาแล้ว พร้อมลุยอ่ะ อ้าวเข้ามาก็มีคนเชิญ ฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
ก็พี่
ได้ยินป่ะ
ได้ยินได้ยิน
ตอนนี้เอาที่หนึ่งหรือจะเอาที่โล
พี่โดแล้ว
<laughs> ที่โลก็ได้
ได้อัดคลิปอยู่ปะเนี่ย
อัดอยู่อัดอยู่ ขอที่หนึ่งเลยขอขอแบบสวยๆเลยนะ
เขาซื่อๆเลยเหรอ
อืม ลงพื้นที่สีฟ้าเลยโธ่กลัวหรือไง
พวกมันเยอะนะ ไม่รู้
<laughs> ไป โอ้ยลงกลางกลางอันนี้เลยดีกว่า ไหนเขาว่าปืนดีๆไม่เห็นมีเลย
โอ้โหมันดีเยอะแยะพี่
ไม่เจอสักกระบอกเลยเนี่ย เฮ้ยเจอปืนอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
หมวกสามมีหมดนะหมวกสามอ่ะ
เฮ้ยเจอปืนอะไรก็ไม่รู้สั้นๆเนี่ย
หมวกสามพี่เจออย่าง
ยังเจอแต่หมวกเออเจอแล้วเจอแล้วเจอหมวกสามละ
ไม่มีคนอยู่นะ
ระวังนะ บ้านมีคนปะ
น่าจะมีนะ
มีแต่ปืนโหดเนี่ย ว้าว
อืม
พี่ได้ฟาร์มัสว่ะ เฮ้ยมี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 คนมีคน
สไนด์
มีคนมาคนนึง
ไหน
นี่นี่นี่กระโดดลงมากระโดดอยู่ข้างกำแพง อยู่ตรงพี่อ่ะ นั่นแหละกำลังวิ่งขึ้นบ้านไปแล้ว ระวังระวังกันน่ะเจอแน่เอิร์ธเอิร์ธอยู่นู่นอยู่นู่นไปทางบ้านนู่น
ไหน
นู่นนู่นหลังหลังหลังศาลหลังศาล แสหลังศาลหลัง เรียกไม่ถูกอะเขาเรียกว่าอะไรวะโรงเก็บศพไงโรงศพไง นู่นนู่นนู่นเห็นหัวอยู่นู่น
ไหน ไหนไม่เห็น
ระวัง นู่นนู่น
เปิดดิเปิดดิ
ระวังระวังระวังหนีเปล่าหนีเปล่าเราหนีเปล่าหนีเปล่า หนีดีกว่า
เลือดไม่มีเลือดไม่มี
หนีเปล่า
เลือดไม่มี
ก็หนีดิเรา
พี่มาดิที่มีเปล่า
โอเคไม่มีพี่ก็ไม่มีเลย ลองลองดูลองขึ้นไปดูตามนี้ก่อน
แย่งกันทำไมลงมานี่นี่
มีลูกซองเฮ้ยนี่นี่เลือดเลือดเมา
โดนยิงเลือดแทบหมดเลย
ดีไม่ตายเฮ้ยอะไรพี่จะกดใช้ซะละนะ ทิ้งละ นั่นน่ะอยู่ข้างบนเนี่ย แสดงว่าพวกเมื่อกี้แม่งเล่นเก่งแน่เลยยิงโดนไม่ให้น้อยเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยปืนนี้มันปืนยิงเลือดป่ะ
เดี๋ยว
ปืนที่พี่ถืออะ
ไหนไหนไหนปืนฮิวยิงผมดิ ไม่ใช่
<laughs> ดีไม่ตายอ่าเอ้ย จากเลือดเต็มหลอด
ชอบใจ
<laughs> ปืนฮิวปืนฮิว
ได้ปืนฮิวเนี่ย
ปืนฮิว โอ้ยจะบ้าตาย
โดนยิง แกไปยัง
เก็บแล้วเก็บแล้วไป วิ่งลงเถอะ
เหลือปืนฮิวอ่ะ
ปืนฮิวอะ เอาว่าปืนฮิวอะ โอ้ยตลกชิบหายเลยเฮ้ยดูดูดูข้างหน้าข้างหน้าระวัง
ดูก่อนมันร่วม
ดาวเปล่าดาวไปแล้ว ดาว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  ดาวดาวแล้วตรงไหนอะ โอ้ยตรงไหนวะ ตรงไหนวะ นู่นนู่นถัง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 
นี่ไงนี่ไงมันมันตั้ง
ใส่ถัง นั่นแหละมันเป็นถังอะ
นี่อะไรทั้ง
มันเป็นถังมันเป็นถัง เฮ้ยนู่นนู่นมี ตรงไหนวะ
อยู่บนอยู่บน
ไม่เห็นมีเลย
ไปพี่อ้อมเดี๋ยวมอกมา
เฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้ว
มอกมาเดี๋ยวมอกมาเร็ว
ดาแตกแตกแล้วแตกแตก
อะไรแตก
มันนะดิ
สั่งนะ
เอาเลยเดี๋ยวพี่ไปเก็บเติมเลือดก่อนไปเอา airdrop เลย
มันตายยัง
อืม ตายแล้ว เฮ้ยระวังหลังระวังหลังหนีหนีหนีหาที่หลบก่อน
อุ้ยอุ้ย อุ้ย นี่ไม่ทันเลย
แล้วจะช่วยไงวะน่ะ
ตาย
ตายได้ยัง
อืมมาสองคนเลยพี่ตุ้มมัน
สู้ไงอะ
ไม่ใช่อยู่อยู่ทางแอดดอก
รู้แล้วรู้แล้วแต่ว่าจะเก็บ
สองตัว
เลือดพี่ไม่ค่อยมี
มอบดีมอบลงก็ ยังไงยังไงเห็นป่ะ
เห็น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 
ซูมไป สับประคอบเบย
รู้แล้ว
ยังไงเนี่ยจัด โอ้ย
ไอ้เหี้ยไม่โดนตั้งนั้นเลย
ระวังไอ้ตัวข้างหลังขึ้นมานะ
มีอะ
มันมาสองคนนะเดี๋ยวไอ้ตัวข้างหลังก็ขึ้นมา นั่นไง ยังไงยังไงยังไง ซับซับ
เพื่อนมันดาววะ
ไม่ดาวพี่ซับคนเดียวอ่ะพี่ ซับรัว
ดาว
ๆไงไง
<laughs> ไอ้เหี้ยมันถึกจังวะ
ยิงเออ
ไอ้เหี้ยมันถึกกันที่หายเลยอะ เฮ้ยดูดูให้พี่ด้วยพี่ต้องไปเก็บลูกกระสุนวะอย่างน้อยขอที่สองก็ยังดีอยู่ตัวเดียวอะคนหัดเล่นเอาอะไรมาก จริงป่ะ โอเค มีคนปะไม่มีแล้ว นี่ไง
นู่นนู่นขวาขวา
นี่ไง หาลากเอ้ยเกือบวิ่งแล้วมั้ย ไหนวะ
บวกเลยบวกเลย
ไม่บวกไม่บวกไม่บวก นี่ไงนี่ไงนี่ไงอุ้ยเนี่ย
มันยิงเลยมันยิงแล้ว
นี่ไง ไหนวะตรงไหนวะตรงไหนยิงเราอะ
ข้างหลังซ้ายมือข้างบนนั่นแหละ
ไม่มีอ่ะ แต่ข้างหน้ามีแน่ตรงไหนช่วยพี่มองหน่อย
<laughs> บวกเลยบวกเลยบวกเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ขวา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  ไอ้ซ้ายตรงนั้นนะ
ไหนวะ อย่าให้เห็นตัวนะไม่เห็นตัว เลือดก็ไม่มี เลือดก็ไม่มีตัวก็ไม่เห็นเฮ้ยนี่นี่ข้างหน้าเรา
บนบนอยู่บนบนอยู่บน
รู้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 อยู่ข้างบนอ่ะแป๊บ ข้างบนก็กลัวข้างล่างก็กลัวเนี่ยตอนเนี้ย ข้างล่างไม่น่ามีละ
อยู่ในบ้านนี่เปล่าอยู่ในเนี่ยอยู่ในเต็นท์เปล่า
ไม่มีไม่มี เนี่ยแหละเนี่ยแหละบ้านเนี่ยแหละ
อยู่ข้างล่างเนี่ยคอยยิงพี่
ไหนวะ
ไม่ไงไม่ไง
โอ้ย แม่งเอ้ย หาไม่เจอ
ไอ้ดอกเลย
โอ้ ตายเลยวะ โอ้ที่สามว้าวก็คือพี่เล่นเต็มที่แล้วนะครับก็ใครที่เข้ามา <laughs> ไปไงดูจากคลิปแรกที่พี่ลงฝีมือพัฒนาขึ้นบ้างไหม ก็คอมเมนต์บอกพี่ได้นะครับสำหรับ วันนี้แค่นี้ก่อน บ๊ายบาย